สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับไหว้ขอชีวิต อั้ม นัท ทรมานสุดชีวิต จากคนสูงสุดไม่เหลืออะไร อ่ำ อัมรินทร์ร่ำไห้จนขาดสติ ไหว้ขอชีวิตใหม่จาก อั้ม นัทให้ช่วย ตอนไม่มีตังค์แม้แต่หลักสิบก็ไม่มี อ่ำยอมรับว่าหาไม่ได้เลย ไม่ได้ขี้เกียจ แต่ร่างมันหาไม่ได้ ไม่สบาย ทรมาน เจ้าตัวเชื่อ เป็นโรคเวรกรรม ถึงขนาดตื่นขึ้นมามือยังบวม และพันผ้าเอาไว้ไม่ให้ใครเห็น ตื่นขึ้นมาพนมมือนาน สี่สิบสอง และพอแล้ว และปล่อยผมไปเถอะเจ้ากรรมนายเวร ที่สำคัญคือตัวเราเองก็ทำตัวเราเอง บ้านก็ไม่เหลือ รถก็ไม่เหลือ ทยอยขายออกไป จากคนที่ไม่เข้าวัด สวดมนต์ก็ไม่สวด มีเพื่อนมาชวนเข้าวัด ด้านอั้มอธิชาติได้รู้เรื่องของพี่อ่ำมีปัญหา เพราะนัทมีเดียภรรยา พาพี่อ่ำไปฟังธรรม เลยได้เจอกับพี่อ่ำจากคนสูงสุดมากๆ ในวันที่เขาล้มลงหัวฟาด และได้เหรียญพระเจ้าตากไป อ่ำเล่าว่าอ่ำพาไปวัดบางเดื่ออยุธยา และไปนั่งสมาธิ ไม่สบายอยู่ สองสาม ปี ไปจันทบุรี และยังกระดกกระแดกไป พอไปที่พระพาไหว้พระเจ้าตาก ผมขอให้ผมนั้นเปรียบเสมือนทหารที่เคยร่วมรบมา หัวใจต้องเด็ดเดี่ยวมาก เราต้องผ่านพ้นมันไปให้ได้ กลับมาเราต้องปฏิบัติด้วย ซึ่งตอนนั้นเป็นเจ้าของรายการ ห้าหก รายการ วันหนึ่งไม่เหลืออะไรเลย บ้านรถหลังบวชไปปี หกสิบ ถือศีลห้า วางแผนที่จะกลับมาเริ่มต้นมีชีวิตใหม่ มีงานอยู่ดีๆ กลับมาหายไป และคนละร่างเลย อ่ำเผยว่าเรื่องที่ตนเองก็ไม่เชื่อ แม่บอกมีผู้หญิงเข้าฝัน ซึ่งให้ไปที่สุสานวีรชนคนกล้าที่เมืองกาญ ก็ไม่ยอมเชื่อที่จะไป ตอนแรกไปสุสานชาวยุโรป ซึ่งไม่ใช่คนขายพวงมาลัยบอกให้ไปอีกที่หนึ่ง เป็นอุทยานสงครามเก้าทัพ เมื่อไปถึงก็โพเพแล้ว เป็นเนินดินขึ้นมา จนเห็นป้ายอุทยานเก้าทัพ ก็ร้องไห้โดยขาดสติ คือรู้ตัวแต่หยุดไม่ได้ ขับไปมืดๆ เหมือนอะไรมาช่วยให้เราไปพุ่งขึ้นเนิน และไปจอดรถเป็นศาล และไฟหน้าก็ส่งไปที่ป้าย พระราชวังบวรสุรสีหนาถบุญมา พระอนุชาในรอหนึ่ง เราเคยไปรบกับพระเจ้าตากก็ร้องไห้และหนักขึ้นไปอีกคือเปิดประตูรถลงไป นอนหมอบและร้องไห้ตอนนั้นไม่รู้ประวัติอะไรเลยร้องไห้อยู่นานจนได้สติก็เดินไปตามที่แม่บอกและขอขมาทุกดวงวิญญาณจากนั้นก็มาอีกเยอะเหมือนเป็นเส้นทางที่เราต้องเจอ จากเมื่อ หกเจ็ด ปี งักเลยตอนนี้กลับมาได้เลิกหมดแล้วปีนี้ถือศีลห้าแบบจัดๆอยากถือศีลแปดด้วยอ่ำเปิดเผยว่าตอนนั้นตนได้หย่ากับคุณจอยภรรยามีหนี้สิน ยี่สิบหก ล้าน และเกิดจากรถ ยี่สิบสอง คัน ตนนั้นเป็นนักดนตรีทำงานในผับบาร์เพื่อนกินเพื่อนเที่ยวก็มีเยอะคือดื่มเหล้าทุกวันเลยคุมอารมณ์ไม่ได้ชอบประชดประชันตนก็เลยคิดได้และก็ตัดสินใจบวชตามคำแนะนำของเพื่อน ขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับขอบคุณครับ